ขอเจริญสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลทุกทิพาราตรีแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องของผู้ใดไม่ประมาทในธรรมผู้นั้นแลชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรม ความทรงธรรมเอาไว้คือหลักการความคิด และการแยกแยะในส่วนของบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทไม่พลั้งเผลอไม่พลาดในการที่จะ รู้สึกนึกคิด รู้ทันในอารมณ์ของตน การเดินการยืนการนั่งการนอนการเยื้องกายทุกกิริยาอาการก็ตาม การรู้สึกตัวทั่วตลอดในความรู้สึกนึกคิดและการกระทำของกาย ก่อนทำก่อนพูดก็กลั่นกรองมาจากความคิดที่มีการระลึกตัวรู้ทั่ว ในเหตุและผลและหลักการนั้นอย่างถูกต้องการกำหนด ของกายวาจา และใจเป็นไปในทางที่ดี ไม่ทำตนให้เดือดร้อนและผู้อื่นเดือดร้อนชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรม สภาวะการปัจจุบันนี้เรื่องของ พระก็จะต้อง น้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้าคือเรื่องของความไม่ประมาท มาใช้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สังคมเปลี่ยนไปคนก็เปลี่ยนแปลงความศรัทธาความรู้สึกนึกคิดของคนก็ จะมีความคิดเห็นต่างๆนานาไม่เหมือนแต่เดิม ที่ความเกรงใจต่อหมู่สงฆ์ยังมีอยู่ปัจจุบันนี้ความเกรงใจก็แทบจะเหลือน้อยเต็มที ความไม่ประมาทเท่านั้นแหละที่จะยัง ธรรมและวินัยและยังพระสงฆ์ให้อยู่ได้ อย่างอาจหาญแน่วแน่และมั่นคงมั่นใจโดยเฉพาะการยึดหลักของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งยึดธรรมะการประพฤติปฏิบัติในความไม่ประมาททางกายและวาจาให้ดี ชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรมกับตนเองและทรงธรรมแก่บุคคล ที่ยังจิตเลื่อมใสศรัทธาได้การทรงธรรมไว้ด้วยความไม่ประมาทนั้นอย่างไรคือรู้สึกถึงความตาย รู้ไวในความแก่รู้ได้เจ็บไข้แน่รู้แท้ไม่แน่นอน รู้ค่าถึงหน้าที่รู้ดีพระจีสอนรู้คุณบุญ มารดอนรู้พร บิดรตน รู้หาวิชาครูรู้อยู่สู้อดทนรู้นำทำฝึกฝนรู้ ตนมรรคผลจิต คือ รู้ถึงซึ่งความตายเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนตอนเช้ายังเห็นหน้า พอสายมาก็สิ้นชีวิตตอนบ่ายยังใกล้ชิดเย็นลงนิดก็มรณา พบค่ำยังเห็นอยู่พอเช้าตรู่ยังพบหน้าสักครู่ยังเจรจาพอลับตาทราบว่าตายแล้ว เราก็มาพิจารณาถึงความตายเป็นที่ตั้ง ก็จะยับยั้งชีวิตของเราให้เรารู้ถึงเหตุและผลว่าที่สุดแล้วเราก็ต้องตาย อย่าโลภโกรธหลงมากจนเกินไป ต้องตัดความโลภความโกรธความหลงให้ได้ ตายแล้วจะตายอย่างมีคุณค่า รู้วัยในความแก่ เราไม่ได้เป็นหนุ่มสาวเหมือนแต่ก่อนแล้ว เข้าสู่วัยชราแล้ว ผมเริ่มหงอก ผิวหนังเริ่มเหี่ยวย่น ความรู้สึกจดจำก็เริ่มถดถอยน้อยลงไป ทุกสิ่งประการนี้ ทุกทุกสิ่งทุกประการนี้ เป็นสิ่งที่จะต้องเห็นถึงความเป็นอนิจจตาความเป็นของไม่แน่นอน ทุกขตาความไม่คงทนได้นาน อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนบังคับไม่ได้ ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยก็ไหลไปสู่ของความไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ทน ให้เราเห็นผลถึงความ แก่ของตนให้มาก แก่ในและแก่นอก รู้ได้เจ็บไข้แน่ เราต้องเจ็บป่วยได้ไข้แน่นอน ไม่มีใครที่จะไม่เจ็บไม่ป่วย อาจจะเจ็บมากเจ็บน้อย แต่ว่าเมื่อร่างกายทรุดโทรม ความชราเริ่มเยือนเข้ามา ปรากฏให้เห็นความเจ็บป่วยก็ต้องมีให้เป็นอยู่ ทุกสารพัดของโรค เพราะร่างกาย เต็มไปด้วยเชื้อโรคหรือว่ารังของโรคนั่นเอง รู้แท้ไม่แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่แน่นอน ความรู้สึกนึกคิดของตนก็ไม่แน่นอน แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือยึดหลักธรรมความไม่ประมาทให้ไว้ เอาไว้ให้ได้ และเราจะเข้าใจในส่วนของ แม้จะไม่แท้ไม่ทนไม่เที่ยง แต่ก็ให้รู้ถึงสภาวะการนั้นและก็กำหนดรู้เท่าทัน ในความรู้สึกนึกคิดในการเดินการทำการยืนก็ตาม เป็นต้นเหล่านี้เราก็มองพิจารณาในเหตุในผลในสิ่งที่กระทบเข้ามาไม่ว่าตาได้เห็นรูปหูได้ฟังเสียงเหล่านี้ ก็ทำความเข้าใจ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปแปรปรวนไปเป็นเรื่องปกติ ไม่ไปยึดให้มากจนเกินไป ถ้ายึดมากก็ทุกข์มากยึดน้อยก็ทุกข์น้อย ถ้าไม่ยึดเลยก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนใจ รู้ค่าถึงหน้าที่ของตนเรามีหน้าที่อะไรก็รีบทำให้สมเหตุสมผลกับหน้าที่ของตนให้ดี รู้ดีพระชี้สอน พระพุทธองค์ทรงชี้สอนอย่างไร ก็น้อมนำมาปฏิบัติหรือพระสงฆ์ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านแนะนำอย่างไรก็น้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง รู้คุณบิดรตนคุณของมารดา ที่เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดมาเราก็รู้คุณของท่าน รู้พรบิดรตนว่าคำพูดของพ่อสั่ง นั้นเป็นอย่างไรที่ท่านสั่งและอบรมบ่มนิสัยนั้น ก็นำมาฝึก มา ประพฤติปฏิบัติตามคำของพ่อ รู้หาวิชาครูคนเราอย่านิ่ง ต้องเดินก้าวหน้าต่อไป เลยเฉพาะวิชาความรู้จากครูอาจารย์ความรู้จากบุคคลทั่วไป เราก็ต้องแสวงหาความรู้ เพราะคนมีความรู้นั้นจะอยู่ที่ไหนก็ ไม่มีคำว่าสายเกินไป รู้อยู่สู้อดทนต้องอดทนอดกลั้นกับสิ่งที่เป็นอยู่กับสถานการณ์ที่เป็นไปความอดทน เป็นเหตุนำมาให้เกิดความสุขเพราะเรารู้จักทุกข์เพราะความอดทน รู้นำธรรมฝึกฝนคือรู้น้อมนำธรรมมาฝึกฝนปฏิบัติให้ถูกต้อง รู้ตนมรรคผลจิตว่าจิตเรานั้น มีหนทางแห่งความสำเร็จได้อย่างไรก็ต้องฝึกฝนพัฒนาตนโดยเฉพาะน้อมนำความไม่ประมาทนั้นเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น สมจริงตามที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่าอัปปมาโทอมตังปะทังปมาโทมัจจุโนปะทังอัปปมัตตานะมิยันติเยปมัตตา ตถามตาความไม่ประมาทเป็นทางอมตะความประมาทเป็นทางแห่งความตายบุคคลผู้ไม่ประมาทแล้วชื่อว่าย่อมไม่ตายผู้ ประมาทย่อมเป็นเหมือนคนตายแล้วเพราะฉะนั้นการทรงธรรมความดีก็ต้องอยู่ที่ความไม่ประมาทเท่านั้น ทางกายวาจาและใจก็ขอให้ทุกท่านนั้นตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทแล้วเราจะประสบความสำเร็จขอความสำเร็จทุกประการในหน้าที่ของตนจงมีผล ในที่ทุกสถานในการทั้งปวงด้วยกันทุกท่านขอเจริญใน